สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แฟนคลับของแม่อ้อมทุกๆคนนะคะ วันนี้วันที่ 10 เดือนกุมภาปี 2525 ค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะไปชมสวนเอบิวนะคะ พี่น้องคะว่าน้องมีหน้าตาแบบไหนแล้วนะคะ พี่น้องคะนี่คือวิดีโอปัจจุบันนี้เลยนะคะ เพื่อนหลายคนที่ติดตามแม่อ้อมนะคะ ก็ทราบดีว่าแม่อ้อมทำอาชีพอะไรนะคะ แม่อ้อมเป็นเกษตรกรที่ปลูกเอบิวค่ะพี่น้องคะดังนั้นถ้าใครที่เพิ่งจะเห็นแม่อ้อมครั้งแรกอาจจะงงๆอยู่ว่านี่คืออะไรเอ่ยเป็นผลอะไรเอ่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นทรงรับบี้นะคะ ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเรียกว่าทรงไข่หรือทรงวงรีค่ะพี่น้อง ดังนั้นนะคะ ทรงนี้นะคะน้องจะมีเนื้อแน่นหวานแล้วก็เนื้อเยอะมากๆค่ะ ข้างในเราผ่าเนี่ยบางผลก็จะเจอแค่เม็ดเดียว บางผลก็2เม็ดนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้คือรุ่นที่2เลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังมีรุ่นที่1ที่กำลังห่อถุงเหลืองๆเริ่มจะเก็บได้ข้างหลังเห็นไหมคะ แล้วก็ที่ยังไม่ห่อนี่คือรุ่น2นะคะ ทยอยห่อตอนนี้แล้วค่ะพี่น้องคะ เห็นน้องดกๆแบบนี้นะคะ เราเก็บทิ้งไปเยอะมากๆค่ะพี่น้องคะ ดังนั้นทุกผลที่ติดอยู่บนต้นนี้น้องสามารถที่จะสุกเป็นผลไม้ให้คุณกินได้เลย แต่ทางสวนเราก็ยังจะต้องคัดน้องเด้พี่น้อง ดังนั้นเราปล่อยให้ติดเยอะๆไม่ได้ เพราะว่าน้องอายุแค่2ปี1เดือนเองค่ะ ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เอบิว ถ้าคุณอยากให้เขาผลใหญ่ๆนะคะ พี่น้องอ่ะคุณจะต้อง ควบคุมในการติดผลบนต้นของเขาด้วยนะคะ ดังนั้นพี่น้องคะติดตามไว้ค่ะ รุ่นนี้ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้คนงานนะคะทำวิดีโอตอนสุกให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะ มีผลที่โตๆใหญ่ๆแบบนี้ละ ผลที่เหลืองละ แล้วกิ่งก้านของเขานะคะ ติดดอกเยอะมากนะคะ รุ่นนี้คือรุ่นที่3นะ ดอกนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือชอบคลิปวิดีโอแม่อ้อมนะคะ อย่าลืมกด1ไลค์1แชร์1ติดตาม ให้เป็นกำลังใจแม่อ้อมด้วยเด้อจ้า แม่อ้อมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมวันนี้ค่ะ